สี่สาม
เกี่ยว
ห้าสอง เบอร์ไหนคะ
เกี่ยวบาท
หนึ่งศูนย์โอ้ได้เยอะเลยโอเค
ตอนนี้ครับ
หนึ่ง คุณยายเบอร์อะไรคะคุณยายนั่งรอก่อนนะคะสองเจ็ดอยู่ตรงนั้นไหมคะ คุณยายไปตรงนั้นก่อนนะคะสองแปดค่ะ ไปจับเราจักรยานเลยสองแปดค่ะ ห้าหนึ่งค่ะแม่นะคะ ผู้ใดเนาะแต่จักรยานในหอพอของหาว่าพอ แต่ที่ชิ้นเดียวกับหาง่ายนะคะบางคนมีสองคนค่ะ โอ้ยพัดลมนะคะพัดลมนะคะพัดลม ประเดี๋ยวเนี่ยนะคะ
การ
สามศูนย์ค่ะ
มีผู้มีโรงอาหารที่เขาเป็นเจ้าภาพ จองไว้นำมาขอรองเจ้าจังหวัด วัดป่าเลี้ยงของเรา สถานที่ไหนทุกวัดนะทั่วประเทศ เพื่อนี้ไม่ได้ ออกการ
โอเค
แม่
หมายเลขสี่สิบสามค่ะ
บุญล่า สี่สิบบาทนะเพื่อน
หมายเลขเก้าค่ะ
เส้นนี้นะ
หมายเลข
สี่หก
ค่ะ ยินดีกับรางวัลใหญ่นะคะวัวหนึ่ง
มีครูอาจารย์มากในสมณธรรมจักรกัปปนสูตร อีกหนึ่งนาที
ในพื้นภูมิภาคชยันตุเทวาเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงเอ่ยวันนี้ข้าพเจ้าพามฤาษีสุรศักดิ์ขอ ผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาประทับเบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาประทับเบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคา
สามคุณแม่ต้องเล็กบุญนำสี่คุณแม่นุรินพิมพ์วงศ์ ห้าคุณแม่นุรินพิมพ์วงศ์คือกันคุณแม่นุรินสอง หกคุณครูวิไล
พระธรรมเทศนา ในปุญญนิธิกถา พอเป็นเครื่องประคับประคองสลองศรัทธา เพิ่มกุศลปุญญราศี ประดับปัญญาบารมีแด่ท่านสาธุชนผู้ใคร่ต่อการฟังศาสนธรรมคำสั่งสอน อันหนึ่งเพื่อเป็นการบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุในส่วนธรรมสวนามัย ก็สมควรแก่เวลาสืบไป ด้วยว่าวันนี้ ได้ปรารภ งานสมโภช พระบรมสารีริกธาตุ พระประธาน ประจำศาลาการประเรียนหลังนี้ หลวงพ่อพระครูอรุณธรรมโกศล รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้ ปรารภเพื่อที่จะให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล กับสาธุชนที่ได้มาร่วมในการปฏิบัติธรรมในค่ำคืนนี้ จึงได้นิมนต์ให้แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ใน ค่ำคืนนี้ นอกจากญาติโยมสาธุชนแล้วได้รับเกียรติจากท่านในอำเภอนาเยียของพวกเราก็คือ ท่านอัศราสกุลศักดิ์ถาวร นายอำเภอนาเยีย ท่านถือว่าเป็นนายอำเภอที่สายบุญ นายอำเภอสายบุญให้ความสำคัญ กับวัดวาพระศาสนาเป็นอย่างมาก ไม่ว่างานเล็กงานน้อย อาตมามาที่ อำเภอนาเยียเห็นท่านตลอด ที่ น่ายกย่องน่าชื่นชมก็คือยิ่งตอนกลางคืนนี่แหละ งานสมโภชงานบุญในค่ำในเวลาค่ำคืนเนี่ย อาตมาไปเกือบทุกอำเภอ มีอำเภอนาเยียของเราในอำเภอให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ถือได้ว่าเป็น ผู้ ปกครองผู้บังคับบัญชาเป็นพ่อบ้านพ่อเมือง ให้ความสำคัญกับพวกเรา ในฐานะที่เป็นชาวบ้าน ไปหลายๆอำเภอโดยส่วนมากก็จะมี ท่านในอำเภอไปเฉพาะงานตอนกลางวันแต่ของเราเนี่ย ในอำเภอของพวกเรานี่มาทั้งกลาง วันก็มากลางคืนก็มาก็ถือว่าท่านได้ให้ความสำคัญก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านในอำเภอไว้นะ ที่นี้ วันนี้ หลวงพ่อท่าน ปรารภงานบุญงานสมโภช อาตมาก็มาร่วมทุกปีนั่นแหละ แต่ โดยส่วนมากก็จะมา เจริญพระพุทธมนต์ปีนี้ก็พิเศษหน่อย ท่านได้นิมนต์ให้แสดงพระธรรมเทศนา ก็ด้วย การปรารภ บุญ พวกเรามานั่งอยู่ตรงนี้ก็ล้วนแล้วแต่ต้องการบุญ บุญเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งจำเป็น สำหรับชีวิต ของคนเราสำหรับชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมาในโลกใบนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์จะเตือนพระ ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
เทวตาท้าวจตุรกบาลสี่พนมมือสัมภเวสีโอปติกะดวงวิญญาณธรรมใหญ่ข้าพเจ้าพานฤาษีสุรศักดิ์ทองสวัสดิ์ข้าพเจ้าเป็นศิษย์แห่งหลวงปู่ใหญ่ขอเสมาการเรียนนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงสวัสดีต้องปวงชนดินแดนแห่งนี้จะได้ชื่อว่าราชอาณาจักรไทยอันศักดิ์สิทธิ์ร่มเย็นย่อมมีชื่อ